พอถึงปีหนึ่งห้าเนี่ย ซึ่งเป็นปีสุดท้ายที่ที่พระหมดไปจากวัด แล้วก็มีพระพวกเนี่ยพระที่ใส่กรอบใส่เลี่ยมพลาสติกเนี่ย ก็มีมาด้วยก็ติดมาด้วยกับการ เอามาครั้งนั้น เท่ากับว่าเอามาหมดวัด
อันนี้คือลองพิมพ์
คนละพิมพ์กัน
อันนี้คือ
อืม
รุ่นแรก
อ่า
นะครับ อันนี้คนละพิมพ์กับในรูปในหนังสือ นี่พิมพ์ที่สองในหนังสือนี่พิมพ์ที่สามนะครับ แต่ว่าให้ดูลักษณะเนื้อนะครับ ว่าเนื้อเนี่ยตรงกัน ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องเปิดกรุพระพ่อครับ ตอนพิเศษ อ่า วันนี้เราจะเชิญคุณพ่อมาแบบ มาให้ความรู้มา discuss กัน เออ พ่อจะพูดเรื่อง พระของขวัญวัดปากน้ำรุ่นลองพิมพ์ อ่าซึ่ง
อืมอืม
ซึ่งรุ่นลองพิมพ์เนี่ยครับ ก็จะเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังก่อน อ่า ก่อนที่จะมีการสร้างรุ่นหนึ่งเนี่ย เขาได้สร้างรุ่นลองพิมพ์ก่อน รุ่นลองพิมพ์ก็หมายความว่าเมื่อมีการแกะพิมพ์พระของขวัญเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ ก่อนที่จะทำเป็นรุ่นหนึ่งเนี่ยเป็นทางการเนี่ย เขาได้ลองเอามาปั๊มกันก่อน อ่า แล้วก็พระที่ ที่ได้นำมาทดลองเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นองค์พระแบบนี้ อ่าเป็นองค์พระแบบนี้ครับ
อืม
ก็เหมือนกับรูปลักษณะเนี่ย มีความคล้ายคลึงกับรุ่นแรก อ่าแต่ว่าจะแตกต่างนิดหน่อย
อืม
เนื้อเนี่ยจะมีความแกร่งนะครับ แล้วก็จะมี มีขนาดที่หนากว่า
อืม
นี่นะครับ รุ่นลองพิมพ์เนี่ยเมื่อได้สร้างแล้วเนี่ยเขาก็เก็บรักษาเอาไว้เฉยๆ ไม่ได้ไปแจกให้ใครนะครับแล้วก็มีการสร้างรุ่นหนึ่งรุ่นสองอย่างเป็นทางการ
อืมอืม
หนึ่ง สอง สาม นะครับ รุ่น หนึ่ง สอง สาม เนี่ยก็แจกแล้วก็ให้เช่าบูชาที่วัด แต่รุ่นลองพิมพ์เนี่ยสร้างก่อน
อืม
แล้วก็เมื่อสร้างแล้วเนี่ยมีจำนวนน้อย แล้วก็เก็บรักษาเอาไว้
อ่ารุ่นลองพิมพ์ทำยังไงเนี่ย
ครับ ครับ
ทำยังไงทำอะไรเนี่ยในหนังสือวัดปากน้ำมี
ครับ ครับอ่าครับ
นะ แต่เราจะวันนี้จะพูดถึงว่าเราได้มาอย่างไง
ครับ
เราได้มาอย่างไง
อ่า
รุ่นลองพิมพ์เนี่ยนะ
ครับ
ทีนี้ปรากฏว่า เมื่อปีประมาณปีประมาณนะ ประมาณปีสองห้าหนึ่งห้าเนี่ย นะ ก็ได้มี ผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
ครับ
ไปทำบุญที่วัดปากน้ำ นะ โดยที่ขณะนั้นเนี่ย พระของขวัญวัดปากน้ำเนี่ย กำลังเปิดให้เช่าบูชา ในราคาองค์ละร้อยบาท
อืม ครับ
แล้วก็ไม่จำกัด ไม่จำกัดองค์
ครับ อืม
ใครมีพันองค์ก็ได้สิบองค์
อืม
พันบาทได้สิบองค์ใครมีหมื่นบาทก็ได้
ครับ
ร้อยองค์
อ่าเรียกว่าองค์ละร้อยใครจะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้พระไป
แบบนี้ คือเมื่อก่อนเนี้ย เมื่อก่อนนี้ท่าน หลวงพ่อสดท่านมีดำริว่า ใครทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ให้แค่องค์เดียว
ครับ
อืมจะร้อยบาทพันบาทหมื่น
อืม
อ่าก็ได้หนึ่งองค์
บาทอ่ะ
คราวนี้คราวนี้คนที่ คนที่อยากจะทำบุญอยากได้พระเนี่ยก็ไม่รู้ทำยังไงทำไปพันบาทก็ได้หนึ่งทำไปหมื่นบาทก็ได้หนึ่งองค์
อืม อืม อืมสมัยนั้นก็จะใช้วิธีเวียนเทียน
ก็เลย ก็เลยเวียนเทียนกันบ้างแล้วใครจะมาทำเยอะล่ะคนอยากได้พระก็ทำสามสิบดีกว่า
อ่า
อืม
ครับ
สามสิบก็ได้องค์หนึ่ง
อ๋อ
ก็เลยทำให้เงินเนี่ย
โอเค
ไม่พอ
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 ที่จะสร้างโรงเรียนปริยัติธรรม
ที่จะ
โรงเรียนโรงเรียนก็เลยสร้างยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
ครับ
คราวนี้พอ
พันเสร็จแล้วก็ยังไม่เสร็จเนาะ อืม
พอต้องมีอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรเยอะ
อืม
ไม่ใช่แค่แค่โรงเรียนเสร็จอย่างเดียว
ครับ
คราวนี้คราวนี้พอหลวงพ่อสิ้นเนี่ย พอหลวงพ่อสิ้นเมื่อปีสองห้าศูนย์สองเนี่ย สมเด็จป๋าหรือสังฆราชวัดโพเนี่ย
ครับ
อืม
ครับ
ซึ่งเป็นสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ดซึ่งเป็นหลานของท่านศักดิ์เป็นหลานของท่าน นะ ก็ ก็มีดำริว่าเอาอย่างนี้เอาแบบ ร้อยบาทได้องค์หนึ่ง ก็เลยเปลี่ยนกติกาว่าใครมีร้อยหนึ่งก็ให้หนึ่งองค์ใครทำบุญเท่าไหร่ก็ให้จำนวนองค์เท่ากับเงินที่ทำบุญโดยคิดองค์ละร้อย
ครับ
ก็ทำให้พระของขวัญเนี่ยหมดไปจากวัดพอสมควร ได้เงินได้ทองมามากขึ้น พอถึงปีหนึ่งห้าเนี่ย ซึ่งเป็นปีสุดท้ายที่ที่พระหมดไปจากวัด เจ้าสัวหรือผู้ใหญ่ที่
ครับ
ที่ผมพูดถึงเนี่ยท่านก็ได้
ครับที่ที่เป็นผู้รวบรวมพระมาเนี่ยนะ
ท่านก็ได้ไป พูดได้ว่าไปเหมามาหมดวัด
ครับ
มีเท่าไหร่หมดวัด
อืม
รู้สึกตอนนั้นจะ ใช้เงินประมาณ ห้าแสนบาท
ครับ
ก็ได้พระมาประมาณ ห้าพัน องค์ ห้าพัน องค์นะก็หมดวัดแล้วคนนี้นอกจาก พระรุ่นหนึ่งสองสามเนี่ยโดยมากจะเป็นรุ่นสามที่ได้มา
ครับ
ปรากฏว่าก็มีรุ่นรองพิมพ์ติดมาด้วย
อืม
ซึ่งรองพิมพ์ตอนนั้นเนี่ยรุ่นรองพิมพ์
รุ่นลองพิมพ์ก็คืออันนี้นะครับที่ได้กำลังถ่ายให้
อ่ารุ่นเนี้ย ติดมาด้วย
ให้ชมกันอยู่นี่นะครับ
แล้วก็มีพระพวกเนี่ยพระที่ใส่กรอบใส่เลี่ยมพลาสติกเนี่ย ก็มีมาด้วยก็ติดมาด้วยกับการ เอามาครั้งนั้นเท่ากับว่าเอามาหมดวัด
อืม
ครับ
เอามาหมดวัดจริง
เรียกว่าหมดไปเลย
แล้ว
ๆหมด
เรียกว่า
รุ่นลองพิมพ์
ไปเลย
วัดมีเท่าไหร่เอาหมด
เนี่ยครับ รุ่นลองพิมพ์เนี่ยให้เช่าหาราคาเท่ากับรุ่นอื่น
ทราบว่าตอนนั้นนะบอกว่ารุ่นลองพิมพ์ได้มาแพงแพงกว่า
อืม
รุ่นหนึ่งสองสามที่องค์ละร้อยบาท
ครับ
นะ ดูเหมือนจะบอกว่าสามร้อย
อืมก็แพงกว่าประมาณสองสามเท่าเนาะ
ประมาณสามเท่า
ประมาณสามเท่าแล้วที่ใส่กรอบนะครับ
เท่ากัน
ก็คือสาม
ไม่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 ได้พูดถึง
ไม่ได้พูดถึง
หมายถึงว่าก็ตกองค์ละร้อยบาทเท่ากัน
อืมอืมแต่ว่ารุ่นลองพิมพ์เนี่ยพิเศษหน่อย
พิเศษนะ
เพราะมีจำนวนจำกัดด้วยเนาะ
ก็มีเท่านี้ก็คงหมดวัดเพราะ พอ
เท่านี้นี่หมายถึงเท่าไหร่ครับ
อะ
เท่านี้นี่หมายถึงเท่าไหร่ครับ
มีเท่านี้น่าจะ น่าจะหมดวัดไงเออมาหมดวัด
น่าจะไม่เกินแปดสิบองค์หรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ที่ทำน่าจะเยอะน่าจะเยอะกว่า
อืมแต่ที่ได้มา
เพราะเราเห็นเพราะเห็นที่ในหนังสือวัดนี่ก็คนละพิมพ์
ครับ
หนังสือที่ ที่มีที่วัดนี่นะ
ครับ
อืมรุ่นลองพิมพ์เนี่ยก็มีเอกลักษณ์นะครับไม่เหมือน
อืม
ไม่เหมือนกับหนึ่งสองสาม
เนื้อก็จะออกสีปูนมากกว่า
ครับเนื้อจะมีความแกร่ง
ปูนซีเมนต์อืม
ไม่ไม่ผุง่ายเหมือนรุ่นแรก
ใช่เพราะส่วนผสมไม่ได้เป็น น่าจะ เกสรดอกไม้น้อยน่าน่าจะดอกมะลิ น้อย
แล้วยังใส่น้ำมันกันติ้วน้อยหรือไม่ได้ใส่ใช่ไหมครับ
อืมสวยนะครับเนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกันแต่มีคำว่าแข็ง
อืม
ครับสวยนะครับเนี่ย
นี่นี่ ยังยังของวัดเนี่ยนะของวัดที่มีหนังสือเล่มนี้ก็โชว์องค์เดียวเนี่ยนะ
อืมเอามาเทียบกันนะครับ
แต่ว่าคนละพิมพ์
คนละพิมพ์ อันนี้ถ้าเราดูเป็นแม่พิมพ์ที่ แม่พิมพ์ที่สาม
ครับ
อืม ของเราที่สอง
แม่พิมพ์ที่สอง
ครับ อืม
ของวัดนี่ถ้าดูคร่าวๆนะเดี๋ยวดูได้ เนี่ยเป็นแม่พิมพ์ที่พิมพ์เดียวกับองค์นี้
ครับ อ่านี่ครับ อันนี้ดูเฉพาะพิมพ์นะครับเพราะว่า
อันนี้พระพิมพ์
คนละรุ่นกัน ที่ที่พ่อเอามาเทียบเนี่ยก็คือรุ่นแรก
อ่า
อ่าแต่ว่าในหนังสือเนี่ยเป็นรุ่นลองพิมพ์นะ
คือจะเห็นว่าเป็นพิมพ์เดียวกัน
ครับเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับนี่
เนี่ยพิมพ์เดียวกัน แต่ของเราที่ได้มาเนี่ยเป็นพิมพ์ที่สองนี่พิมพ์ที่สาม
ครับ ครับ
นะนี่พิมพ์
อันนี้ดูพิมพ์อ่าอันนี้ให้ดูพิมพ์
เนี่ย
ส่วนอันนี้ให้ดูเนื้อ
อ่าดูเนื้อ
อ่าเพราะว่าคนละรุ่นกันอ่าอันนี้คือลองพิมพ์
คนละพิมพ์กัน
อันนี้คือ
อืม
รุ่นแรก
อ่า
นะครับอันนี้คนละพิมพ์กับในรูปในหนังสือ นี่พิมพ์ที่สองในหนังสือนี่พิมพ์ที่สามนะครับแต่ว่าให้ดูลักษณะเนื้อนะครับว่าเนื้อเนี่ยตรงกัน
คือจำนวนน้อยตั้งแต่ได้มาครั้งแรกแล้วเนาะใช่ไหมครับ
เนื้อแบบเดียวกัน
เพราะว่าก็ราคาแพงกว่าปกติ
ใช่ใช่ คือเอามาหมดวัดนะ แต่เราก็ไม่รู้มาถึงเรานี่ได้
ครับ
ถึงเราแปดสิบองค์เนี่ยนะไม่รู้ว่าท่านก็แจกคนอื่นไปพอสมควร
ครับ
ครับนี่ด้านหลังนะครับ
เราก็เลยเจอเหลือแต่รุ่นที่สองเนาะ
อืม อืม
อืมอืม
เป็นหลัก
คือในวงการพระเนี่ยไม่น่ามี
ไม่มีไม่มีไม่มีทางมีเลย
ไม่ไม่มี ทีนี้ผู้ที่จะมีได้เนี่ยก็จะต้องเป็นผู้ที่ได้รับจากจากวัดโดยตรงในสมัยนั้นแล้วก็เก็บรักษากันไว้เนี่ย อันนี้เป็นไปได้
วัดก็ไม่ได้แจก
อ๋อวัดไม่ได้แจกเก็บอย่างเดียว
ไม่ได้แจกเก็บนะเป็นรองพิมพ์แล้วก็เก็บ
อ๋อครับ ที่แจกนี่จะเป็นรุ่นหนึ่งสองสาม
แจกเป็นทางการ
อืม
จะแจกไม่เป็นทางการ
ครับ อ๋อเรียกว่าถ้าได้มาก็
อันนี้คือท้ายๆละคือท่านเศรษฐีก็ไปเหมามานะ
ไม่ได้เป็นทางการ
อืม
อืม
ครับท่านเจ้าสัว นี่นะครับแล้วรุ่นลองพิมพ์นี่มีความพิเศษยังไงบ้างพอ
ก็พิเศษคือว่า คนเนี่ยต้องการความเป็นหนึ่ง
ครับ
ความเป็นรุ่นแรก
ครับ
อืม
เป็นสิ่งที่ต้องการ
นี่เป็นรุ่น zero เลยรุ่นศูนย์เลย
อ่ารุ่น
นี่ไม่ใช่รุ่นหนึ่งแล้วรุ่นศูนย์
ครับ รุ่นศูนย์
แต่ถ้ามีมีทำน้อยไปนะ ก็ไม่มีพวก
เป็นรุ่น episode
ไม่มีพวกหมายถึงว่าถ้าเรามีคนเดียวเนี่ย
อ่าครับ
ก็ไม่มีพวกคนก็ไม่เล่นกับเราเอามีก็เล่นเป็นคนเดียว
อืม อืม
ครับ
แต่ถ้ามีเป็นร้อยองค์เป็นพันองค์เนี่ย
อืม
หรือแปดสิบองค์ที่เราอยู่ที่เราแปดสิบแต่คนอื่นอาจจะมีเหมือนกัน
อืม อืม
เราก็มีพวก
อืม
ครับ
ก็เข็นเงินขึ้นไปได้เป็นของที่นิยม
อืม ครับ
อืมแล้วใน
ถ้ามีคนเดียวไม่นิยม
ในหนังสือเนี่ยก็ไม่ได้มีแบบไม่ได้เขียนละเอียดนะก็มีแค่นี้เอง
ก็แค่นี้อ่า
ก็มีแค่นี้เองนะครับนี่
แล้วหนังสือเล่มอื่นได้เขียนไว้ไหมครับ
ไม่มี
ที่ของเซียนพระก็มีแต่แค่ของวัดที่เขียนบันทึกไว้
ครับ
ลองดูนะหนังสือก็ดูกัน
เนี่ยนะครับหนังสือเนี่ยเป็นหนังสือของวัดปากน้ำเองนะครับ ก็จะมีบันทึกไว้ มีบันทึกรุ่นลองพิมพ์เนี่ยแค่ แค่ครึ่งหน้า แต่ว่า ของเนี่ยอยู่นี่ คือได้มาจากในสมัยนั้น
อืม
เป็นรุ่นลองพิมพ์ก่อนรุ่นแรก
คือธรรมดาหนังสือพระเนี่ย หรือ
ครับ
จะไม่มีเขียนหรอก
ครับ
จะไม่มีเขียนว่าเป็น
ในหนังสือพระเล่มอื่นๆที่เขียนโดย
เพราะมันไม่มีของกันจริงๆเนาะ
โดยภายหลังเนี่ยก็
หา
ใช่
ไม่ได้เขียน
ยากจริงๆ อืม
แต่ว่ามีเขียนในหนังสือของวัดปากน้ำเองในบีบันทึกไว้
ว่ามีรองพิมพ์
ครับ
แต่เป็นเรื่องปกติเพราะการจะทำพระเนี่ยก็ต้องมีการทดลองทำทุกครั้งแหละไม่ว่าพระอะไร
ครับ อ่า
ตอนนี้ทำ
คือขนาดหนังสือของวัดปากน้ำเองยังมีแบบให้เห็นน้อยมากเลย
อืม
อืม
ครับ อ่า
บันทึกไว้แบบ
เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนิดนึงนะครับ ภายหลังจากที่แม่พิมพ์ได้แกะสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลวงพ่อก็ได้ทำการทดลองพิมพ์พระขึ้นดูก่อน เพื่อจะทดลองดูว่าแม่พิมพ์ทั้งหมดนั้นมีความเรียบร้อยเพียงใด และพระที่พิมพ์ขึ้นมาจะมีความสวยงามขนาดไหน ดังนั้นท่านจึงทดลองพิมพ์พระขึ้นดูโดยใช้ปูนซีเมนต์และส่วนผสมอื่นๆ ผสมทำเป็นเนื้อพระขึ้นมา พระที่พิมพ์ขึ้นมาจากการทดลองนี้จึงเรียกกันภายหลังว่ารุ่นลองพิมพ์ เนื้อพระจะแข็งแน่นเป็นสีดำๆเทาๆ พระรุ่นลองพิมพ์นี้มีไม่มากนักนี่นะครับ ที่ได้เขียนบันทึกไว้เนี่ยมีแค่นี้ นี่ครับก็คือ ก็คือแบบนี้นี่รุ่นลองพิมพ์ ด้านหลังก็จะตรงกับในหนังสือนะครับ
อืม
พระรุ่นลองพิมพ์ <coughs> คือที่พ่อเนี่ยมีจำนวนประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ประมาณนี้ก็เหลือประมาณสักสักไม่เกินแปดสิบองค์
มีไม่มากนะครับ ก็มีเท่าที่เห็นเนี่ยนะครับ แล้วก็มีเท่านี้จริงๆเลย ก็เรียกว่าทั้งหมดแล้วเนี่ยใน ในยุคนี้น่าจะ น่าจะมีที่นี่ที่เดียว
อืมอืม
เป็นผู้เดียวนะครับ พอเป็นผู้เดียวที่ได้เก็บรักษาพระของขวัญวัดปากน้ำรุ่นลองพิมพ์เอาไว้
คือทีแรกที่ได้มาเนี่ยก็ไม่ทราบว่าเป็นรุ่นลองพิมพ์
ครับ
นะเราก็มีความสงสัยก็มาเปิดเจอใน
ครับ
เพราะว่าพระรุ่นนี้ รุ่นสอง ก็ไม่เหมือนพิมพ์เนี่ยไม่ไม่เหมือนพระรุ่นสองรุ่นหนึ่ง เพราะว่าเป็นพิมพ์ที่ไม่ค่อย แข็งแข็งไม่ชัด
ครับ
ใช่ไหมเนื้อสีน้ำตาลเหมือนปูนซีเมนต์ก็มาเปิดดูในหนังสือเล่มนี้ นะหนังสือเล่มนี้ดูปรากฏว่าอ้าวเขาเขียนไว้นี่ว่าเป็นรุ่นลองพิมพ์ผสมเนื้อปูนซีเมนต์ก็เลยตรงกับของเรา นี่พิมพ์ไม่ตรงอีกพิมพ์พิมพ์ในหนังสือกับพิมพ์ของเราคนละพิมพ์
ครับ
ก็ ก็พยายามพอดีได้พระรุ่นหนึ่งมา ก็พยายามจะส่องดูว่าให้มันพิมพ์พิมพ์ที่เท่าไหร่
อืม
จากสิบพิมพ์นะก็ปรากฏว่าคล้ายกับพิมพ์ที่สองมากที่สุด
ครับ อืมคือตอนแรกพ่อก็ไม่รู้
ใช่ไหม ไม่รู้ว่าเป็นก็คล้ายกับพิมพ์ที่สองโอเคนั้นใช่ละ ใช่ใช่รุ่น เอ่อเป็นพิมพ์ที่สองละคราวนี้พอพิมพ์ที่สองปุ๊บเนี่ย ก็มีปัญหาอีกว่า มันมีพระพิมพ์ตื้น
ครับ
เพราะพระลองพิมพ์รุ่นนี้มันไม่มันไม่ชัดเท่ากับ กับพระรุ่นที่สองและรุ่นที่หนึ่งนั้นไม่ไม่ทราบกับรุ่นไม่เท่ากับรุ่นหนึ่ง ก็เลยสงสัยว่าเป็นพิมพ์ตื้นได้ไหม
อืม
เป็นพิมพ์ตื้นถึงได้ถึงได้เพราะพระชุดนี้ไม่เคลือบไม่เคลือบชแลกไม่เคลือบแลกเกอร์ก็อาจจะเป็นพิมพ์ตื้น นะก็มีความสงสัยมาตลอด แต่ปรากฏว่าก็ มีการเฉลยคือเราได้พระพิมพ์ที่สองพิมพ์ตื้นมาอีก
อืม
ก็มาเทียบกันดูอ้าวเราเจอแล้วพิมพ์ตื้นเป็นแบบนี้
ครับ
รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งเป็นอย่างนี้
อืม
อืม
ลองพิมพ์เป็นอย่างนี้ไม่เหมือนกันเลย ซึ่งเราดูนี่ไงพิมพ์ตื้นที่ที่นะถ้าเนี่ยเผอิญไปเจอพิมพ์ตื้นเป็นพิมพ์ที่สองเหมือนกัน เนี่ยพิมพ์เนี้ย เนี่ย เนี่ยเป็นพิมพ์ที่สอง เนี่ยนะ เป็นพิมพ์ที่สองเหมือนกันเนี่ย เนี่ยพิมพ์ตื้นนี่พิมพ์ตื้นนะ
อือฮึ
แล้วก็ พิมพ์ รุ่นนี้นี่นี่รุ่นหนึ่งนะ
ครับ
รุ่นรองพิมพ์ รุ่นพิมพ์ เนี่ยมาดูอย่างเงี้ยมันก็เลยจบ
อื
ว่าเป็นรุ่นรองพิมพ์แน่
ม ก็เลยชัดเจน
อืม
ก็อย่างที่เราเคยบอกไว้นะครับเรามี
แล้วก็
sample มากพอที่จะเห็นพระได้เยอะพอที่จะเอามาเปรียบ
อืม
ครับไม่งั้นก็คงจะไม่รู้
เทียบกัน ใช่
นี่พอมาเทียบกับในหนังสือที่ วัดปากน้ำท่านได้บันทึกไว้เนี่ยก็ตรงกันแบบนี้ครับ
ตรงเนื้อตรงนะแล้วพิมพ์เนี่ยเราเจอทั้งพิมพ์ตื้น
ครับ
ซึ่งเป็นบล็อกเดียวกันหมด นะเป็นบล็อกเดียวกันหมดเจอพิมพ์ตื้น รุ่นหนึ่ง รุ่นสามพิมพ์ตื้น รุ่นหนึ่ง พิมพ์สอง พิมพ์ที่สองรุ่นรองพิมพ์
ครับ
เราเจอทั้งหมดไงเลยสามารถชี้ได้ว่าอันนี้คือ รองพิมพ์อันนี้คือพระรุ่นหนึ่งอันนี้คือพระรุ่นสาม แยกได้
อืม ครับวันนี้เราก็ได้พาเพื่อนๆพี่ๆมาชมพระของขวัญรุ่นลองพิมพ์นะครับ นี่
ครับ
ก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์สวยงาม
ครับก็อยากให้พ่อได้สรุป พระของขวัญรุ่นลองพิมพ์นี้สักหน่อย
พระรุ่นรองพิมพ์เนี่ยเป็นรุ่นที่ที่หายากที่สุด
ครับ
แล้วเป็นเป็นเอก ในในในพระของขวัญด้วยกัน
ครับ
เพราะเป็นรุ่นแรกจริงๆแรกจริงๆแล้วการปลุกเสกพระเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่ปีสองสี่เก้าสามที่เริ่มสร้างพระ จนกระทั่งหลวงพ่อสดมรณภาพเนี่ยท่านปลุกเสกทุกวัน เมื่อปีสองพัน ห้าร้อยสอง
อืม ครับ
ใช่ไหมก็เก้าปีหลวงพ่อสดปลุกเสกเก้าปี หลังจากนั้นก็ผู้สำเร็จวิชาธรรมกายปลุกเสกต่อ
ครับ
จนถึงปีสองพันห้าร้อยสิบห้าเราถึงเอาพระมา
ครับ
ก็เท่ากับปลุกเสกเต็มๆที่จริงๆเลยทั้งหมด ตั้งแต่ตั้งแต่เก้าสาม ถึง ถึงหนึ่งห้า ก็ยี่สิบสองปี
เรื่องพุทธคุณความเข้มแข็ง
ยี่สิบสองปี
เข้มขลังนี่ไม่ต้องห่วงเลยอืม
ไม่ต้องห่วง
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 และความเป็นหนึ่งด้านความ
เลย
เป็นรุ่นแรกความเก่า
รุ่นแรกรุ่นแรก
นี่ก็ไม่ต้องห่วงเหมือนกัน
น้องห่วง
ครับ เรียกว่าถ้าใครอยากจะได้แบบองค์ที่ท็อปที่สุดเนี่ยก็ต้องรุ่นลองพิมพ์เลย
ครับ
รุ่นก่อนรุ่นแรก
คือเราก็ เหมือน ออกมาเปิดแล้วก็อยากแสดงให้เห็นว่าเรามีพระที่เก็บไว้
ครับ
อืม
อืม
หน้าตาแบบไหนเป็นยังไงอะไรเงี้ยอืม
ครับ ก็ใครที่ได้ติดตามช่องเปิดกรุพระพ่อนะครับ ก็จะได้เห็นว่าอ๋อ เอ่อพระแท้เนี่ยมี มีหลายๆแบบ ที่อาจจะหายากในวงการ เรียกว่าไม่มีใครเห็นกันนะแต่ว่าพ่อเนี่ยเรียกว่าหายากๆของคนอื่นเนี่ยมาดูที่ช่องเราก่อน ช่องเราเนี่ยอาจจะเก็บรักษาเอาไว้แบบสมบูรณ์ ความจริงแล้วเนี่ยพระเนี่ยไม่ใช่ว่ามีน้อย
อืม
เขาจะพูดว่าพระเนี่ยมีน้อยหายาก ความจริงพระไม่น้อย แต่พระเนี่ยอยู่กับคนที่เก็บรักษาเอาไว้ พระเนี่ยไม่ได้อยู่ทั่วไป นะครับ ที่มาที่ไปก็เป็นแบบนี้
คือวัดพระผงของขวัญวัดปากน้ำเนี่ยถ้าเราไม่ใช่ได้มาโดยวิธีนี้นะ ไม่มีทางจะหาได้
ครับ
เพราะคนที่รับจากหลวงพ่อไปคนละองค์คนละองค์ก็ไปเลี่ยมห้อยคอ ผุพังไปหมดหายไปหมดละ
ครับ ก็ต้องเป็นคนที่เก็บจริง
จริงๆต้องต้องโอกาสแบบนี้
ๆอืม
เก็บก็เก็บไม่ได้ถ้าคนได้มาองค์สององค์ก็เก็บก็เก็บไม่ได้ออกมาสู่ตลาด
ครับ
ที่ที่แบบนี้หมายถึงว่า
ครับ
เราเก็บพระ ของวัดไว้ไว้รอโอกาส
อืม
อืม
รอโอกาส
ครับ
รอโอกาสผู้มีบุญที่จะได้ไปเพราะว่า
อืม
หลวงพ่อบอกเสมอว่า พระของขวัญแต่ละองค์เนี่ยท่านมีเจ้าของ
ครับ
เจ้าของตอนที่ท่านทำเสร็จใหม่ๆเจ้าของยังไม่เกิดก็ได้
อืม ครับ ครับ เดี๋ยวหลวงพ่อท่านได้รู้อนาคต
อืมว่าพระเนี่ยต้องเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของ
ครับ
อืม
อ่ะวันนี้ก็นะ
ครับ
สมควรแก่เวลา
ครับ วันนี้นะครับก็ก่อนที่จะจบตอนพิเศษอันนี้นะครับ ผมก็อยากจะประชาสัมพันธ์ คือก่อนหน้านี้เราได้เล่าเรื่อง เราก็จะเป็นช่องที่ให้ความรู้เล่าเรื่องพระเนี่ย ก่อนหน้านี้เราได้พูดเรื่องหลวงพ่อเงิน แล้วก็หลวงปู่ทวดนะครับ ตอนนี้เราก็ พูดเล่าเรื่องพระของขวัญวัดปากน้ำนะ เพื่อนๆเนี่ยที่อาจจะเพิ่งจะ เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ก็สามารถไปดูย้อนหลังกันได้ตอน อี พี เก่าๆที่เราทำไว้ ความตั้งใจก็คือเราอยากจะเล่าเป็นเรื่องให้สมบูรณ์จบเป็นเรื่องๆไป
แล้วก็
ก็สามารถไปติดตามชมได้
แล้วก็เราก็มีเปิดแบ่งปันให้เช่าบูชาด้วย
ครับ ครับก็สามารถที่จะ ติดต่อนะครับก็ add ไลน์ ไอ ดี กันก็เป็นวิธีที่สะดวกครับ add ไลน์ ไอ ดี นะครับแล้วก็ผมก็จะได้ส่งข้อมูลโบชัว โบชัวของเราเนี่ยเราก็ว่ากันมาเรื่อยครับตั้งแต่หลวงพ่อเงินหลวงปู่ทวดแล้วปัจจุบันเนี่ยเรากำลังเล่าเรื่องพระของขวัญวัดปากน้ำครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่ได้ติดตามช่องเปิดกรุพระพ่อครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ